นี่ครับผมกำลังจะเอา รังผึ้งเข้ามาตั้งตรงนี้นะฮะ เพิ่งตั้งเสร็จใหม่ๆนะฮะ แล้วมีผึ้งหลายตัวเลยนะครับที่ เขาเข้ามาตอม รังผึ้งรังนี้นะ ก็น่าจะเป็นผึ้ง สำรวจนะฮะ ที่สำรวจหารังนะฮะ เขาก็เริ่มจะสนใจแล้วครับ นะฮะ มีอยู่สองสามตัวนะ นี่ครับ เขาเริ่มมาแล้ว นี่แหละคือผึ้งโพรง นะตัวจะตัวเขาจะไม่ใหญ่มากนะ ผึ้งโพรง เริ่มมาสองสามตัวแล้วฮะ คิดว่า คงจะไม่นานนะ เดี๋ยว ก็คงจะ เข้าแล้วนะรังนี้นะ รังนี้ผมเป็นรังหมายเลขหนึ่งนะ ที่ผมย้ายมาจากข้างบนนะฮะตรงที่ มดแดงอ่ะมันเยอะๆนะ เพราะว่า คงจะไม่ไหวละตรงนั้นนะครับสู้กับมดแดงไม่ไหวเพราะว่า เยอะเหลือเกินนะฮะ กำจัดยังไงก็ไม่หมดนะครับก็คอยมากวนอยู่เรื่อยนะ ก็เลยย้ายมาบริเวณนี้ นะครับ บริเวณนี้ ก็เป็น เป็นริมห้วยนะครับริมห้วยเล็กๆนะตรงข้างล่างมันจะมี น้ำนะฮะ เป็นร่องน้ำนะครับที่ เป็นริมห้วยที่ไม่ใหญ่มากนะหน้าแล้งนี่ก็ น้ำก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับเริ่มแห้ง นะฮะ แต่ก็ยังพอมีน้ำอยู่บ้างนะ ยังไม่แห้งสนิทสักทีเดียวนะครับ นะครับก็เป็นในเขต บริเวณสวนผมนี่แหละนะฮะ ก็ มี เนี่ยครับผมปลูกไผ่ไว้นะบริเวณนี้นะผมปลูกไผ่ไว้ไผ่ซางมนไผ่ กิมซุงนะครับ ตรง อีกฝั่งหนึ่งของห้วยฝั่งโน้นเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะไม่ใช่ของผมละนะฮะ ก็ เรามาตั้งที่ใหม่ดูนะครับ บริเวณนี้ก็ สำรวจดูแล้วก็บริเวณใกล้ๆแถวนี้ไม่มีมดแดงนะฮะ ไม่มีมดแดง หมายเลขหนึ่งนะครับ จำเป็นต้องย้ายแล้วครับ ย้ายมาที่ใหม่แล้วนะครับ ก็พยายามจะตั้งรอ ผึ้งชุดแรกนะฮะที่เขาย้ายเข้ามาแล้วมัน มันยังไงอะมัน เขาไม่ยอมมานะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรย้ายก็ย้ายนะ ย้ายเลยดีกว่านะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา มาติดตามดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ตรงนี้จะเป็นยังไงเนาะ หมายเลขหนึ่งครับย้ายที่แล้ว ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆนะฮะประมาณ แปดวันเก้าวันประมาณนี้นะฮะ รังหมายเลขหนึ่งนะครับเรามาตามดูกันว่า ผลของการตั้ง ตรงนี้ไหนที่ย้ายที่ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงเช้าๆสายๆนะฮะประมาณนั้น โอเค ดูกันครับ รังนี้ก็ บริเวณนี้ มี มดมากวนพอสมควรแหละนะครับ ผมก็ใช้สูตรเดิมนะก็คือ ใช้แป้งมันนะครับโรย นะฮะ ดูกันครับ อ๋อ ผึ้งเข้าแล้วฮะ อาจจะเป็น นี่ครับมาแล้ว เข้าเรียบร้อย นะครับ โหได้ยินเสียงขู่อยู่ด้านในนะน่าจะแบบ กระพือปีกเพื่อแจ้งเตือนนะฮะ นี่ครับ เข้าเรียบร้อยครับ ก็ ไม่อยากจะไปกวนมันเยอะนะเดี๋ยวมันจะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเดี๋ยวก็จะหนีอีกนะฮะ แต่ว่ามันเข้าแล้วแหละฮะ หมายเลขหนึ่งนะครับที่ผมย้ายมาจากข้างบนนะฮะ เออ นี่ ออกไปหากินแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่า ผึ้งที่บินเข้ามาเนี่ยจะมีเกสรติดตรงขาของเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละตัวที่บินเข้ามานะ นะฮะ ก็ ถือว่ารอนานพอสมควรนะครับ รังนี้นะกว่าเขาจะเข้ามานะฮะ เพราะว่า อ่าทุกๆทุกๆวันเนี่ยผมจะลงมาดูนะ ผมจะมาดูตลอดมาเช็คตลอดว่าผึ้งเข้าไหมนะฮะ ก็เพิ่งจะเข้า เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ก็เลยจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ผมวันแรกที่ผมย้ายเข้ามานะเมื่ออาทิตย์กว่าๆที่แล้วนะครับ อย่างที่บอกก็คือ สู้กับ มดแดงไม่ไหวฮะบริเวณนั้นนะฮะ ว่าเยอะเหลือเกินนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็พอมีมีบ้างแต่มันมันไม่เยอะนะฮะ มันไม่เยอะเหมือนข้างบนนะครับ แล้วสุดท้ายก็ อย่างที่บอกก็คือช่วงแรกๆก็มากวนพอสมควรแหละฮะแล้วผมก็ ใช้เนี่ยครับ แป้งมันโรยนะครับก็ได้ผลดีอย่างที่บอกนะครับ อ่าก็หมั่นมาดูเอานะครับหมั่นมาดูเอา โอเคหมายเลขหนึ่งเข้าเรียบร้อยนะครับรังนี้น่าจะเป็นรังใหญ่เพราะว่าได้ยินเสียง กระพือปีกข้างในเนี่ยค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะ อ่า โอเคครับ รังที่หนึ่งประสบความสำเร็จนะครับ เยี่ยมไปเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ